เขาจะเป็นโครงการเดียวเลยในโซนนี้ที่ทำรูปแบบการขายออกมาเป็นบ้านสั่งสร้างนะครับ
ครับ
ก็คือจะเป็นรูปแบบของบ้านที่เราสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านได้รวมถึงปรับเปลี่ยนพวกสีหรือวัสดุบางอย่างภายในบ้านได้นะครับ
อืม บ้านที่มีสระว่ายน้ำในตัวเนี่ยก็เห็นมาเยอะนะครับ แต่สระที่ยาวขนาดนี้เนี่ยผมยังไม่เคยเจอเลย สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบบ้านสไตล์รีสอร์ทที่อยากได้พื้นที่ใช้สอยเยอะๆ แบบแปดร้อย
อืม
เก้าร้อย ตารางเมตร และเรายังสามารถมีส่วนร่วมในการออกแบบได้ด้วยเนี่ยห้ามพลาด The Sneak อี พี นี้เลยครับ
ครับ
เพราะวันนี้เราสองคนอยู่กันที่โครงการ Raya Residence กรุงเทพกรีฑารามคำแหงจากพรีเมียร์ แอสเซ็ทครับ
ครับโครงการนี้นะครับเขาจะเป็นบ้านสั่งสร้างแห่งเดียวในทำเลนี้เลยนะครับ
อืม
ทำออกมาเป็นบ้านเดี่ยวสามชั้นนะครับที่มาพร้อมกับสระว่ายน้ำในตัวทุกหลังนะครับแล้วก็มีลิฟต์ในตัวบ้านมาให้เป็นมาตรฐานรวมถึงเป็นสังคมส่วนตัวที่มีเพื่อนบ้านแค่สิบห้าหลังเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไป sneak กันครับ
โครงการนี้นะครับพัฒนาโดยบริษัท พรีเมียร์ แอสเซ็ท จำกัดครับที่เขาอยู่ภายใต้รายาคอลเลกชันซึ่งเป็นผู้พัฒนาโรงแรม ห้า ดาวที่หลายๆคนน่าจะคุ้นหูกัน
อืม
อย่างโรงแรมรายาเฮอริเทจที่เชียงใหม่นะฮะแล้วก็
อืมครับ
รายาวดีที่กระบี่นั่นเองซึ่งรอบนี้เนี่ยเขามาพัฒนาเป็นโครงการรูปแบบบ้านพักอาศัยบ้างกับที่นี่ครับรายาเรสซิเดนซ์กรุงเทพกรีฑารามคำแหงครับซึ่งรอบนี้นะพี่เก้งเขาอยากทำเป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่ได้กลิ่นอายของความเป็นรีสอร์ท
อืม
ซึ่งเราจะสัมผัสได้ตั้งแต่รูปแบบของโครงการที่มีความเงียบสงบนะครับแล้วก็ร่มรื่นแบบที่เราเห็นอยู่นี้รวมถึงรูปแบบของตัวบ้านนะครับที่จะเน้นบรรยากาศในการพักผ่อนมากๆได้ความเป็นส่วนตัวสูงด้วยให้
ครับ อืม ครับ
feeling เหมือนการไปเที่ยวบ้านพักตากอากาศเลยครับ
อืมแล้วก็ถ้าเรามาหาโครงการบ้านหรูในย่านของกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วมีอยู่หลายโครงการเลยนะแต่ว่าไม่มีโครงการไหนเลยที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบรายละเอียดต่างๆของตัวบ้านได้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นบ้านจัดสรรที่สร้างเสร็จก่อนแล้วค่อยขายนะครับแต่ว่าโครงการ
ครับ อืม ครับ อืม
Raya Residence กรุงเทพกรีฑารามคำแหงโครงการนี้เนี่ยนะครับเขาจะเป็นโครงการเดียวเลยในโซนนี้ที่ทำรูปแบบการขายออกมาเป็นบ้านสั่งสร้างนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือจะเป็นรูปแบบของบ้านที่เราสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านได้รวมถึงปรับเปลี่ยนพวกสีหรือวัสดุบางอย่างภายในบ้านได้นะครับโดยทางโครงการเนี่ยเขาจะมี
อืม
list รายการวัสดุให้เราเลือกประมาณหนึ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ยังคงคอนเซปต์ในการออกแบบของสถาปนิกของโครงการที่เขาออกแบบไว้ตั้งแต่แรกนะครับ
ครับ อืม ใช่ครับและด้วยความที่เป็นบ้านสั่งสร้างนะครับขั้นตอนในการซื้อบ้านของที่นี่เนี่ย
อืม
ก็จะแตกต่างจากโครงการจัดสรรทั่วไปนะฮะโดยเริ่มจากการเลือกแปลงที่ดินเปล่าที่เราชอบก่อน จากนั้นโครงการจะมีแบบบ้าน standard ให้เลือกทั้งหมด สอง แบบ สอง สไตล์นะครับ เริ่มที่ The Den Series จะมาในสไตล์ modern นะฮะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ตารางเมตรครับ และอีกแบบก็คือ The Nest Series ครับ ที่จะมาในสไตล์ Tropical พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางเมตรครับ และหลังจากที่เราเลือกแบบบ้านได้แล้วนะครับผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะทำหน้าที่เป็นคนกลางระหว่างเรากับสถาปนิก
อืม อืม
เพื่อพูดคุยปรับเปลี่ยนแบบบ้านให้เหมาะสมกับเจ้าของบ้านมากยิ่งขึ้นครับ
อืมครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยผู้พัฒนาเขาก็จะทำหน้าที่ในการก่อสร้างให้เราด้วยครับ
อืมอันนี้พี่ว่าเหมาะเลยนะกับคนที่ยังอยากอยู่ในโครงการบ้านจัดสรรที่เขามีการก่อสร้างบ้านดูแลเรื่องเอ่อช่างอะไรต่างๆให้เรานะครับแต่ว่าเราก็ยังพอที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่หรือฟังก์ชันต่างๆภายในบ้านตามใจเราได้ด้วยนะครับโดยระยะเวลานะครับตั้งแต่ที่เราเลือกแปลงบ้านที่ชอบไปจนถึงการก่อสร้างจนเสร็จพร้อมเข้าอยู่เนี่ยโครงการเขาแจ้งมาว่าจะใช้เวลารวมๆแล้วประมาณ
อืม ครับ ครับ
สิบแปด เดือนได้ครับ
ครับ และบ้านตัวอย่างที่เราสองคนจะพาทุกคนมาชมกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบบ้านไซส์ใหญ่ที่สุดของโครงการที่ชื่อว่า The Nest Series ออกแบบมาในสไตล์ Tropical ครับ ซึ่งเป็นสไตล์ที่เหมาะกับภูมิอากาศประเทศบ้านเรานะฮะ แบบร้อนชื้นแบบนี้ เพราะว่าเขาจะมีการกันแดดกันฝน แล้วก็เปิดรับลมด้วย
อืม
สังเกตได้จากโทนสีที่เขาเลือกใช้ก่อนเลย
ครับ
จะเน้นเป็นสี earth tone นะครับ เป็นสีน้ำตาลตัดด้วยสีเทา ลักษณะของตัวบ้านเนี่ยเขาจะมีการยกชายคาขึ้นสูงนะครับ แล้วก็ค้ำด้วยแนวเสา อันนี้จะเป็นการเปิดรับลม ตัวชายคาเขานะครับพี่เก้งจะมีการยื่นเยอะหน่อย
อืม
แล้วก็จะมีแนวระแนงเนี่ยช่วยกันแดดด้วยนะครับ โดยบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันทั้งหมด สี่ ห้องนอนครับ ห้า ห้องน้ำ ห้า ที่จอดรถนะฮะ หลังบ้านมีห้องแม่บ้าน สอง ห้อง
ครับ
แล้วก็จะมีลิฟต์กับสระว่ายน้ำในตัวให้ด้วยนะครับ
ใช่
ซึ่งต้องบอกว่าบ้านมาตรฐานครับพี่เก้งจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบแปด ล้านบาทนะครับ
ก็คือเป็นบ้านเปล่าๆ
เปล่าๆเลยแต่ว่าถ้าใครที่อยากได้บ้านตัวอย่างแบบนี้นะฮะพร้อมตกแต่งเลยนะ
อืม อืม
ครบทุกอย่าง ลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่
ครับ
เก้าสิบสอง ล้านบาทครับ ซึ่งวันนี้ผมกับพี่เก้งสองคนนะครับ
อืม
รวบรวมจุดเด่นของบ้านหลังนี้ออกมาทั้งหมด เก้า จุดครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันฮะ
ไปครับ จุดเด่นแรกเลยครับคือเรื่องของพื้นที่จอดรถที่บ้านหลังนี้คือจอดได้ห้าที่จอดนะครับรองรับครอบครัวใหญ่ได้สบายนะครับ
อืมเอ๊ะ
ลักษณะ
นับนับดูมันมีสี่เองอะพี่
อ่ะต้องบอกว่าฝั่งเนี้ยจอดได้สี่คันก่อนนะครับเป็นสี่คันแบบเรียงกันนะครับแล้วก็มีหลังคาคลุมเรียบร้อยพื้นก็ปูกระเบื้องไว้ให้สวยงามนะครับส่วนอีกหนึ่งคันจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านด้านนู้น
อ๋อ ครับ อ๋อเขาแยกไปนู่นครับ
คือโซนนู้นน่ะพี่ว่าเหมาะกับการจอดรถไปแบบ service หน่อยเพราะว่าอยู่ใกล้กับโซนพักผ่อนของแม่บ้านเขานะครับส่วนอีกสี่คันตรงนี้เอาไว้รับรองแขกบางตำแหน่งบ้างก็ได้นะครับ
อืม อ๋อ ครับ
แล้วตรงที่จอดรถ สี่ คันด้านนี้เขาจะติดตั้ง
ครับ
wall charge ไว้ให้ด้วยอ่า
อ่าใครที่ใช้รถพลังงานไฟฟ้าก็จอดเลนนี้เลย
ใช่ ไม่ต้องไปติดตั้งเองแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของกำลังไฟภายในบ้านเนี่ยนะครับเขาจะให้มาเป็นไฟ สาม เฟส
อืม
ห้าสิบทับหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือชาร์จรถได้สบาย รวมถึงอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่อะบางทีเราเปิดแอร์พร้อมๆกันหลายๆห้องเนี้ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องไฟจะตัดเลยนะฮะ
ใช่ครับ จุดเด่นที่สองนะครับเป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัว
อ่ะยังไงครับ
ซึ่งจะมีให้เห็นทั้งข้างนอกบ้านและในบ้านเลยพี่เก้ง
อืม
จุดแรกเลยนะครับก็คือผนังผืนนี้
อืม
เป็นผนังผืนใหญ่ๆเลยนะ
ครับ
ด้านหลังผนังผืนนี้ครับพี่เก้งเขาจะเป็นพื้นที่สวนแล้วก็สระว่ายน้ำ
อืม
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่คนในบ้านเนี่ยทำกิจกรรมร่วมกันนะฮะการมีผนังผืนนี้มากั้นเนี่ยก็จะทำให้รถที่เข้ามาจอดหรือว่ารถที่ขับผ่านหน้าบ้านเราเนี่ย
ครับ
มองไม่เห็นพื้นที่ด้านในนะครับ
อ
แล้วก็อีกอืย่างหนึ่งก็คือ
ม
facade ที่ชั้นสองของหน้าบ้าน
ครับ
ที่เราจะเห็นว่าเป็นระแนงเนี่ยอันนี้เราสามารถปรับองศาได้เปิดปิดได้
อืม
เพื่อบังแดดเป็นจุดๆนะครับหรือว่าจะบังสายตาจากบ้านตรงข้ามก็ได้ครับแล้วภายในตัวบ้านเองเนี่ยก็จะมีการวางผังที่ได้ความเป็นส่วนตัวสูงมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ
อืม ครับ ไปครับ เข้ามาในบ้านนะครับ เราจะยังไม่เจอกับส่วนที่เป็น common area หลักของตัวบ้านนะแต่ว่าจะเจอกับ
ครับ
foyer ขนาดย่อมๆตรงนี้ก่อน
อืม
ให้เป็นเหมือนพื้นที่รับรองแขกเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก่อนได้นะครับแล้วพอขยับเข้ามานิดนึงตรงเนี้ย
ครับผม
เราจะเจอกับโถงทางเดินยาวๆครับปาร์คก่อนที่จะเข้าไปยังโซนด้านใน
ครับ
โถงทางเดินตรงนี้พี่มองว่าเวลาที่เราอยากจะเดินไปโถงลิฟต์โถงบันไดหรืออยากจะเข้าไปยังครัวที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้าน
อืม ครับ
สามารถเดินไปได้สะดวกโดยที่ไม่ต้องไปผ่านพื้นที่ใช้สอยที่เป็นโซน common area หลักด้านในบ้าน
ครับ
นะครับแต่ถ้าอยากจะเข้ามาใช้จริงๆนี่เข้ามาด้านในตรงนี้เลย
โอ
ก็คือ้จะเป็นโซนของ common area ที่ต่อเนื่องยาวกันไป
อ่าครับ
นะครับ คือพื้นที่ตรงนี้เขาจะถูกดันให้มาอยู่ฝั่งหลังบ้านทั้งหมดเลย ดังนั้นเวลาเรามาใช้ชีวิตโซนนี้นะป๊าเราจะเห็นแค่สวนที่อยู่ในบ้านเรา
ครับผม
เห็นสระว่ายน้ำรอบๆบ้านที่โอบล้อมพื้นที่ตรงนี้เอาไว้นะครับ
ครับ
และด้วยความที่เป็นบ้านสั่งสร้างนะครับ พื้นที่ภายในบ้านเนี่ยเราปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะ เราจะเอาผนังออก
ครับ
เราจะใส่ประตูเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ย พูดคุยกับสถาปนิกของทางโครงการได้ แต่อันนี้เป็นไอเดียของบ้านตัวอย่างที่ทำให้ดูนะว่าจาก common area ทั้งหมดที่เป็นพื้นที่ยาวๆตรงนี้นะครับเขามีการใส่ partition ของผนังเนี่ยเพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะกั้นพื้นที่ต่างๆออกเป็นสามโซน
ครับ
โซนแรกคือนั่งเล่นพักผ่อนรับรองแขกตรงนี้
อืม
ถัดไปตรงกลางนี่คือวางโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่ สิบถึงสิบสอง ที่นั่งได้เลย แล้วก็ถัดไปด้านในสุดอันนั้นก็จัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนที่มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นได้อีกนะครับแต่ว่าไฮไลท์เลยเนี่ยคืออยากจะพูดถึงพื้นที่ตรงนี้เลย
ครับ ครับผม
เพราะว่าเขาทำเป็นสวนนั่งเล่นพักผ่อนที่เป็นโถง double volume ครับ นี่คือจุดเด่นจุดที่สามของบ้านหลังนี้ที่เราจะได้โถง double volume สูงถึงหกเมตรเลย
ครับ
นะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้ผมมองว่าได้เรื่องของความโปร่งโล่งแล้วก็เหมือนเป็นหน้าเป็นตาให้กับเจ้าของบ้านด้วยนะ เพราะว่าเป็นพื้นที่รับรองแขกตรงนี้ได้ แล้วมานั่งพักผ่อนเนี่ยเห็นทั้งสวนเห็นทั้งสระว่ายน้ำบรรยากาศดีเลยนะครับ
ใช่ครับ
ขอพูดถึงเรื่องแอร์นิดนึงนะครับคือบ้านที่เนี่ยเขาจะให้แอร์ทั้งหลังอยู่แล้วนะครับอย่างพื้นที่ที่เป็นโซนรับแขกที่แบบต้องดูเรียบร้อยหน่อยเนี่ยนะครับเขาจะติดเป็นแอร์
ครับ อืม ครับ
conceal แบบนี้ที่จะเรียบไปกับฝ้าเพดานเลยนะครับ
สวยงาม
ส่วนห้องอื่นๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแอร์แบบ cassette type นะครับที่ฝังฝ้าเพดานนะแล้วก็อย่างในครัวเนี่ยมีติด wall type มาให้ด้วย จะได้ทำอาหารแบบเปิดแอร์เย็นได้เลยนะฮะ
อ่า โหดีเลยครับ จุดเด่นถัดมานะฮะ จุดเด่นที่สี่ไปพูดถึงเรื่องของสระว่ายน้ำกันบ้าง
ครับ
ต้องบอกว่าจริงๆเราสองคนเนี่ยไปบ้านที่มีสระว่ายน้ำในตัวมาเยอะเหมือนกันนะพี่
อืม
แต่ผมไม่เคยเจอบ้านหลังไหนให้สระว่ายน้ำในตัวมายาวขนาดนี้เลยครับ
อันนี้ยาวเท่าไหร่ครับ
อันเนี้ยขนาดเกือบจะเท่ากับ half Olympic เลย half Olympic เขา ยี่สิบห้า
อืม
เมตรอันนี้เขาให้มา
อันนี้
ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เมตร
โอ้อีกสามสิบเซนก็จะ half โอลิมปิกแล้ว
ใช่ครับอีกหนึ่งไม้บรรทัด
ก็คือว่ายออกกำลังกายได้อะ
โหเอาจนแบบกล้ามขึ้นอ่ะ ไปซ้อมแข่งขันได้อ่ะ
<laughs> สบาย
เออ ห
<laughs> โอเค
รือว่าใครที่ไม่อยากว่ายนะครับ ก็จะมีโซนที่ให้นั่งด้วย ตรงนี้จะเป็นโซนจากุชี่แบบนั่งแล้วก็มี bubble jet ยิงหลังนวดหลังไปสบายๆพักผ่อนนะฮะ
อืม อ๋อ อย่างพื้นที่นั่งเล่นตรงนั้นได้ไหมฮะ
ได้ครับ ถ้าแปลงพื้นที่ดินใหญ่ๆหน่อยเนี่ย เราจะทำแบบนั้นเพิ่มก็ได้
อ๋อเป็นแบบเป็น pavilion เพิ่มขึ้นมา
นั่งพักผ่อนด้านนอกได้เต็มที่เลย
อืม
ซึ่งข้อดีคือพอเขาดันมาด้านหลังบ้านเนี่ย จะเห็นว่าบรรยากาศจะได้ความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับ
อืม
แล้วก็ช่วยเป็นวิวให้กับพื้นที่ภายในบ้านด้วยครับจุดเด่นถัดมานะครับ มาดูครัวปิดทางฝั่งด้านข้างบ้านกันบ้างครับ
ครับ
บ้านมาตรฐานเนี่ยเขาจะ built-in เคาน์เตอร์ครัวมาให้นะฮะ
อืม
จะเป็นลักษณะตัว L ตามแนวผนังเลย ฝั่งนี้ไม่ได้นะ อันนี้จะเป็นไอเดียเฉยๆ ซึ่งจะได้ทั้งตู้ด้านล่างนะครับด้านบนสำหรับเก็บของ
อืม ครับ
top ครัวแล้วก็ backsplash มาให้ครบเซตเลย
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะ
อ่า อ่า คือเขาจะมีเหมือนเป็นรูปแบบของวัสดุให้เราเลือกตามที่เราชอบได้นะครับอืม
ใช่ครับแล้วก็ด้านในด้วยยังไม่จบตรงนี้จะมีเตาแล้วก็เครื่องดูดควันให้พร้อมเลยอันนี้เราสามารถทำอาหารได้อย่างเต็มที่นะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นครัวปิด
อ่า ตรงนี้ อ่า ครับ อืม
จะพงผัดกระพงผัดกะเพราอะไรก็ไม่ต้องกลัวจะไปรบกวนด้านนอกเลย แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ทุกคนจะเป็นโซนของ maid ละ
อ่า
อ่าโซนนี้จะเป็นพื้นที่ที่พี่ๆแม่บ้านเขาจะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ได้นะครับ
ครับ
ด้านข้างพี่เก้งตรงนี้จะเป็นห้องนอน maid สองห้องนะครับ
อืม
ซึ่งผมมองว่าถ้าบ้านหลังไหนมี maid คนเดียวอาจจะทุบรวมเป็นห้องเดียวก็ได้ใหญ่ๆอยู่สบายหน่อย
ครับ อ่า
ส่วนสองห้องด้านหลังของผมตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำ
อืม
maid ที่เขาแยกฟังก์ชันมาให้ห้องหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้องอาบน้ำ
อืม ยังไง อ่า
สำหรับอาบน้ำอย่างเดียวเลย
ครับ
ส่วนอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องโถสุขภัณฑ์ซึ่งกรณีที่บ้านไหนมี
อืม
maid สองคนเขาก็สามารถใช้งานแยกส่วนส่วนกันได้นะครับ
อืม
ส่วนพื้นที่ตรงกลางเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ให้เราสามารถวางโต๊ะเล็กๆ ให้เขาสามารถนั่งกินข้าวกันได้ด้วยตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้คุณภาพชีวิตของ
ครับ
maid เราดีขึ้นด้วยครับ
จุดเด่นที่ หก ครับ คือเรื่องของลิฟต์นะครับบ้านของที่เนี่ยเป็นบ้าน
ครับ
สาม ชั้นที่ติดตั้งลิฟต์มาให้เป็นมาตรฐานทุกหลังนะครับ โดยลิฟต์เนี่ยเขาจะมีให้เลือก สอง option นะครับ option แรกคือเป็นลิฟต์แก้วแบบนี้เลยนะครับ
ฮะ
เป็นลิฟต์ระบบสกรู
อืม
อ่าลองทดลองใช้หน่อยนี่เปิดประตูมา
นี่
smooth มาก
ครับผมเขาเข็นเข้าออกสะดวกเลยนะฮะ
นะครับ ใช่มีไฟอะไรต่างๆ ด้านในดูสวยเลยนะครับ
ครับ
กับอีกระบบหนึ่งจะเป็นลิฟต์ระบบสลิงนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นลิฟต์แก้วแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีราคาที่ถูกกว่าลงมาประมาณสัก หนึ่ง ล้านบาทแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับสอง
ครับผม
option นี้ตามความชอบแล้วก็งบประมาณของเรานะครับ
ครับผม
ก่อนจะขึ้นไปชั้น สอง ขอแถมอีกหนึ่งพื้นที่ทางด้านนี้
อ่าครับ
อันนี้อาจจะไม่ใช่จุดเด่นมาก แต่ผมมองว่าเป็นของแปลกที่น่าสนใจก็คือห้องน้ำ powder room ที่ชั้น หนึ่ง อันนี้
ครับ
เขาทำมาเป็นแบบ ห้องน้ำฝ้าเพดานสูงมากเลยทุกคน
ฮะ
เป็นแบบ
โห
double volume อ่ะนะฮะ เรียกว่าเป็นห้องน้ำรับแขกชั้นล่างที่ดูโปร่งโล่งที่สุดห้องหนึ่งที่เคยไปดูมาเลยฮะ
ครับ ขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับขอพามาดูมุมนี้นิดนึงฮะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นที่เจ็ดของบ้านหลังนี้ครับ
อืม ครับ
เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่อยู่ที่ชั้นสองนะครับ
อืม
ที่บอกว่าเป็นจุดเด่นเนี่ยเพราะว่าอย่างที่เห็นเลยคือรับแสงเต็มๆสามฝั่ง อย่างทางฝั่งด้านนี้นะครับวิวเขาเนี่ยจะเป็นจุดที่เชื่อมไปกับ
อ่า
living room ด้านล่างเนาะ
อ่า
แล้วก็จะเห็นวิวของสระว่ายน้ำด้วย
ครับ
ตรงนี้เห็นกระจกเยอะแบบนี้นะครับหลายๆคนอาจจะกังวลเรื่องของเสียงว่าเอ๊ะเสียงดังหรือเปล่าแต่จากวันนี้ที่เรามานะฮะก็จะมีบ้านบางหลังที่เขาก่อสร้างอยู่ซึ่งต้องพูดตรงๆว่าเราไม่ค่อยได้ยินเสียงจากภายนอกเลยเพราะว่ากรอบบานประตูและก็หน้าต่างที่เขาใช้ที่นี่นะครับจะเป็นกรอบบานอลูมิเนียมของทอสเทมที่ช่วยกันเสียงได้ดีทีเดียวฮะลักษณะการใช้งานพื้นที่ตรงนี้จะมีความกว้างค่อนข้างเยอะเลย
อืม อืม ครับ
สามารถเลือกจัดได้หลากหลายครับจะเป็นพื้นที่ Family Area แบบนี้ก็ได้
อืม
ให้คนในครอบครัวมาทำกิจกรรมร่วมกันหรือจะจัดเป็นห้องทำงานก็ได้นะฮะเพราะว่าได้แสงธรรมชาติอย่างเพียงพอเลยครับ
จุดเด่นที่ แปด นะครับ คือเรื่องของขนาดของห้องนอนนะปาร์ค
ครับ
คือห้องนอนทุกห้องเนี่ยได้เป็นไซส์ใหญ่หมดเลย มีมุมที่
อืม
built in เป็น walk-in closet ได้เป็นสัดส่วน แล้วก็มีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะต้องบอกว่าอย่างบ้านหลังเนี้ย
ครับ
sizing ของเขาก็คือประมาณ แปดร้อย กว่าตารางเมตร เกือบเกือบจะ เก้าร้อย ตารางเมตรแล้ว แต่ว่าเขามีการแบ่งห้องนอนมาแค่ สี่ ห้องเอง จริงๆจะกั้นห้องนอนมากกว่านี้ก็ได้
อืม
แต่ว่าพอทำเป็นห้องนอน สี่ ห้องนอนอ่ะก็เลยจะได้เป็นห้องนอนไซส์ใหญ่ทุกห้องนะครับ อย่างห้องนี้นะครับเป็นห้องนอนรองที่ชั้น
ครับ
สอง เขาจะมี สอง ห้องที่ขนาดพอๆกันเลยเนี่ยวางเตียง queen size ขยายไปจน king size ได้สบายๆ มีมุม walk-in closet อยู่ตรงด้านหน้าห้องน้ำ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวที่กว้างเลยนะครับ แล้วก็ยังมีห้องนอนรองที่ชั้น สาม ที่พี่มองว่ามันเป็นห้อง double master bedroom เลยก็ว่าได้ เพราะว่า
ครับ
ขนาดคือใหญ่มากเทียบเท่ากับ
อืม
master bedroom ย่อมๆได้นะครับ แล้วก็ยังได้ห้องน้ำที่ขนาดใหญ่มีอ่างอาบน้ำในตัวด้วยครับ
ครับ อืม ขึ้นมาที่ชั้นสามนะครับทุกคน ถ้าตอนนี้ดูในกล้องเนี้ยน่าจะเห็นเลยว่าเครื่องของระบบลิฟต์เนี้ยเขาไม่ได้ชนฝ้าเพดาน ดังนั้นพื้นที่ชั้นสามตรงเนี้ยเลยจะได้ความโปร่งโล่งเป็นพิเศษ เพราะว่าแสงจากหน้าต่างฝั่งนั้นนะครับ สามารถเข้ามาได้เยอะ แล้วก็มาถึงจุดเด่นข้อที่เก้าข้อสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือห้อง master bedroom ห้องนี้ทุกคน ห้องนี้เป็นห้องที่หน้ากว้าง
ครับ
แล้วก็พื้นที่ภายในเนี่ยเขาให้มาเยอะมากๆบ้านมาตรฐานเนี่ยจะเป็นห้องโล่งๆนะครับพี่เก่ง
อืม
แต่ว่าบ้านตัวอย่างเขาแต่งให้ดูในการแบ่งพื้นที่แต่ละโซน อย่างโซนเนี้ยจะเป็นโซนนั่งเล่นก่อนนอน
อ่า
เผื่อเวลาที่คุณพ่อคุณแม่อยากสวีทดูหนังด้วยกันนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เหมาะเลย
อืม ได้เลย
แล้วพอดูหนังเสร็จปั๊บอยากจะนอนแบบเป็นสัดส่วนเนี่ย พื้นที่ตรงนี้ก็ทำเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ได้เต็มที่เลยนะฮะ
ครับ
ค่อนข้างเงียบสงบ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆของชั้นนี้ก็คือระเบียงนั่นเอง
ครับผม
ระเบียงของชั้นสามเนี่ยทุกคนเขาไม่ใช่ระเบียงที่มาเล่นๆนะเขามาแบบ
มาจริงๆ
ล้อมรอบทั้งชั้นเลย
อ๋อ คือไม่ได้มีแค่ระเบียงเฉพาะห้องนอนแต่เราเดินรอบบ้านได้เลย
เออไม่ใช่เล็กๆออกไป ได้หมดทั้งสี่ด้านเลย
แล้ว มีข้อดียังไงบ้างครับปาร์ค
ข้อดีก็คือนอกจากพื้นที่ใช้งานด้านนอกเยอะนะฮะ การที่มีระเบียงเนี่ยทำให้แนวผนังเนี่ยจะถูกร่นเข้ามา ดังนั้นผนังที่ต้องกระทบกับความร้อนของแดดเนี่ยก็จะน้อยลงด้วยนะครับทำให้แดดเนี่ย
อืม ครับ อ่า
ส่องเข้ามาด้านในได้น้อยลงฮะ
เออ แล้วเขาก็ยื่นชายคาออกไปบังแดดประมาณหนึ่งด้วยนะครับ
ใช่ ให้ฟีลเหมือนเวลาเราไปพักผ่อนตากอากาศเนาะพี่เก่ง
อ่า ใช่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้านนี้ครับ คือโซนของ walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำ อันนี้ต้องบอกว่าดีไซน์ของบ้านตัวอย่างหลังเนี้ยเขาดีไซน์ให้อยู่ในพื้นที่รวมกันหมดเลย
ครับ อืม
แต่ในความเป็นจริงก็แล้วแต่เรา เราอยากจะไปกั้นผนังอะไรเพิ่มก็ได้ เพราะว่าเป็นบ้านสั่งสร้างอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ไอเดียของเขาคือเขาแบ่งฝั่งหนึ่งด้านเนี้ยเป็นโซนที่มี walk-in closet ทั้งหมดเลย
ครับ
มี island ตรงกลางได้ ตรงนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ที่เดินเชื่อมมาอีกโซนหนึ่งฝั่งนี้ที่เป็นโซนของห้องน้ำนะ ก็คือเป็นพื้นที่อาบน้ำอะไรต่างๆนะครับ ฝั่งนี้จะมีอ่างล้างหน้านะครับ เป็นแบบ his and her นะครับ ส่วนด้านหลังฝั่งหนึ่งด้านนี้จะเป็นโถสุขภัณฑ์ที่อันนี้กั้นฉากกั้นกระจกเป็นสัดส่วนเลย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น shower box นะครับ ก็จะมีทั้ง hand shower rain shower พื้นที่นั่งอาบน้ำ ส่วนตรงกลางตรงนี้ก็คืออ่างอาบน้ำแบบแช่ได้ทั้งตัวเลย แล้วก็จะมีช่องแสงทางด้านนี้นะครับ ที่เป็นกระจกบานใหญ่ๆเนาะทำให้บรรยากาศในห้องน้ำดูสว่างเลยนะครับ
ครับเนี่ยยังเป็นระเบียงด้านนอกเนี่ยเราสามารถวางกระถางต้นไม้สร้างบรรยากาศกับห้องน้ำห้องนี้ก็ได้ครับ
อืม อ่า ครับ
โครงการนี้นะครับเขาเน้นความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลยแบบที่บอกไปแล้วนะฮะโดยจำนวนยูนิตทั้งโครงการเนี่ยเพียงแค่ สิบห้า ยูนิตเท่านั้น
ครับ
รวมถึงการวางผังของเขาครับพี่เก้งเขาจะมีถนนเมนตรงกลางตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะฮะแล้วก็จะแจกไปยังซอยย่อยซ้ายขวานะฮะทำให้ในแต่ละซอยเนี่ยไม่ลึก
อืม ครับ อืม
แล้วก็จะได้เพื่อนบ้านในแต่ละซอยเนี่ยไม่เยอะด้วยครับได้ความเป็นส่วนตัวสูงอีกอย่างหนึ่งคือบรรยากาศของโครงการนี้อยากให้สังเกต ว่าจะมีแต่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยตามแนวถนนเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีสายไฟฟ้าไม่มีเสาไฟฟ้ามาบดบังเลย
ครับ อืม
เพราะว่าเขาจะร้อยท่อลงใต้ดินทั้งหมดนะครับ รวมถึงพื้นถนนในโครงการเนี่ยเขาก็จะลาดยางแอสฟัลต์ให้ทั้งโครงการเลยนะฮะ ข้อดีคือเวลาที่เราขับรถเนี่ยจะมีผิวสัมผัสที่นุ่ม แล้วก็เสียงไม่ดังเท่าถนนคอนกรีตทั่วไปด้วยครับ
อืม ครับแล้วก็บ้านทุกหลังในโครงการนี้เนี่ยนะครับเขาจะหันหน้าบ้านไปสองทิศคือทิศเหนือกับทิศใต้
อืม ครับ
ซึ่งทิศเหนือเนี่ยนะครับจะได้ข้อดีในเรื่องช่วงบ่ายหน้าบ้านจะได้ร่มเงาเยอะเลยส่วนทิศใต้ก็จะเป็นทิศที่เปิดรับลมประจำปีในประเทศไทยได้ดีนะครับก็เลือกตามความชอบของเราได้เลยนะครับ
ครับผม อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือโครงการนี้เขาจะไม่มีอาคารคลับเฮาส์นะครับ
ครับ
ซึ่งพี่ก็มองว่าเป็นจุดที่เข้าใจได้นะเนื่องจากว่าอย่างแรกเลยคือเขาเป็นโครงการขนาดเล็กอย่างที่ปาร์คบอกการที่มีอาคารคลับเฮาส์อีกหนึ่งอาคารเนี่ยอาจจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับลูกบ้านเนาะในการจะเสียค่าใช้จ่ายเรื่องค่าส่วนกลางต่างๆที่มากขึ้นเพราะว่ามีเพื่อนบ้านแค่สิบห้าหลังเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านทุกหลังเขาเป็นบ้านหลังใหญ่มากๆอยู่แล้ว
อืม ค่าส่วนกลางครับ อืม
เจ็ดร้อยแปดร้อย ตารางเมตรนี่ไม่ใช่หลังเล็กแล้วนะ
ครับ
รวมถึงทุกหลังเป็นพูลวิลล่าที่มาพร้อมสระว่ายน้ำดังนั้นในแง่ของการใช้งานทั้งเรื่องการพักผ่อนหรือการรับรองแขกการจะว่ายน้ำต่างๆที่มองว่าฟังก์ชันภายในบ้านเนี่ยเพียงพอโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีอาคารคลับเฮาส์ก็ได้ครับ
อืม ใช่ ครับ
ถ้าเรามามองหาบ้านหลังใหญ่ๆนะครับพื้นที่ประมาณเจ็ดร้อยปลายๆเกือบเกือบแปดร้อยตารางเมตรขึ้นไปนะ
ครับ
ในย่านนี้ก็คือเป็นโซนของกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ช่วงต้นนะครับ
อืม
เราจะเจออยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ โครงการนะครับ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าโครงการนี้นะครับเขาจะเด่นในเรื่องของความคุ้มค่าเรื่องของพื้นที่ใช้สอยด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับโครงการอื่นๆใน
อืม
segment ใกล้ๆกันนะครับบ้านหลังใหญ่ประมาณสักเกือบเกือบแปดร้อยตารางเมตรราคาเริ่มต้นเขาจะอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบล้านบาทขึ้นไปนะครับแต่ว่าโครงการเหล่านั้นเนี่ยทำเลของเขานะจะอยู่อิงกับถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ส่วนโครงการนี้เนี่ยนะครับทำเลเขาจะขยับออกมานิดนึงก็คือจะอยู่อิงกับถนนทางคู่ขนานกาญจนาภิเษกนะครับกับตัวบ้านที่ไซส์ใหญ่เหมือนกันคือตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเกือบเกือบแปดร้อยตารางเมตรแต่ราคาก็คือจะเริ่มอยู่ที่ห้าสิบเก้าล้านบาทครับ
ครับ ครับ อืม สุดท้ายนะครับกับเรื่องของทำเลเนี่ยผมมองว่ามี สอง ประเด็นที่น่าสนใจครับ
อืม
ประเด็นแรกเลยคือทำเลนี้เนี่ยสามารถไปเชื่อมต่อกับถนนสายสำคัญโดยรอบได้ สอง สายครับ ก็คือถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ แล้วก็ถนนรามคำแหง โครงการจะตั้งอยู่ในซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบแปด แยก สามสิบสาม นะครับ เป็นซอยที่เชื่อมจากทางคู่ขนานกาญจนาภิเษกไปออกถนนรามคำแหงทำให้ตัวโครงการสามารถเดินทางไปย่านรามคำแหงได้ง่ายมากๆครับ ส่วนใครที่ใช้เส้นกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ก็ง่ายเหมือนกัน เพราะออกจากโครงการไปประมาณ สองจุดสี่ กิโลเมตรก็ถึงแล้วครับ ประเด็นถัดมาคือความเป็นบ้านใกล้โรงเรียนนานาชาติครับ
อืม
ซึ่งผมมองว่าคนที่ซื้อบ้านระดับราคา หกสิบ ล้านขึ้นไปแบบนี้นะฮะ
อืม
ก็จะมีกำลังพอที่จะสามารถหาโรงเรียนชั้นนำดีๆเนี่ยหรือว่าโรงเรียนนานาชาตินะครับให้ลูกได้อย่างแน่นอนครับ ในโซนนี้มีโรงเรียนนานาชาติชื่อดังให้เลือกประมาณ หก แห่งนะครับ ที่ใกล้โครงการที่สุดคือโรงเรียนนานาชาติแอสคอตที่อยู่ในซอยใกล้ๆกันเลย ขับรถไปประมาณสัก ห้า นาทีก็ถึงแล้วครับ ส่วนโรงเรียนอื่นๆ ก็จะมีทั้งขยับไปทางเส้นรามคำแหง และเส้นกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ ไม่ได้ไกลมากนะครับ จากโครงการขับรถไปประมาณสัก ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วครับ และนี่คือจุดเด่นทั้งหมดของโครงการ Raya Residence กรุงเทพกรีฑารามคำแหงนะครับ
ครับ
ต้องขอบคุณทาง พรีเมียร์ แอสเซ็ท ด้วยที่ให้พวกเราเข้ามารีวิวกันในวันนี้สำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถอ่านรีวิวเจาะลึกจากทางเว็บไซต์ ThinkofLiving ได้เลยครับ
ครับและถ้าใครนะครับมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ
ครับ
รวมถึงฝากติดตามเรานะครับทางช่องทางอื่นๆแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผ่านทาง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ The Sneak ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ